แต่ไม่เขาไม่ได้เอาก็
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทำงานนะคะ
พอเขาเอาโทรศัพท์มาเขาบอกอ้าวชาร์จแบตอยู่เขาบอกว่าก็ชาร์จอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงครึ่งนะคะ เราจะมาบอกเมนูเด็ดของเรา แทมแทม
อันนี้ปลาร้าค่ะ
เราไม่กินค่ะ ปูปลาร้านะคะ เราไม่กิน ปูปลาร้าค่ะ เราจะให้ดูหน้าของคนที่ว่ากินปูปลาร้านะคะ คนนี้ค่ะ เขาชอบกินตัวปลาร้าค่ะ แล้วเราจะให้ดูป้าคนนี้
นี่นะถ้าจะถ่ายแล้วมาเรียกแมวป้านะก็เก็บ กล้องเลยนะจ๊ะ
นี่นู่นคนนู้นคนนู้น นี่คนนี้เลยคนนี้นะคะนี่หันมาแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปกินส้มตำก่อนดีกว่าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ทำไมเวลาคุยโทรศัพท์กับแฟนถึงทำเสียงนี้
น่ากินขนาดไหน ไปละ
หาที่ชาร์จแบตไม่เจอ
ป้าบน
หาที่ชาร์จแบตไม่เจอ